Sometimes I say that I want you back for.
สวัสดีค่ะ กำลังจะไป อีเกียนะคะ จะไปกินข้าวที่อีเกียนะคะเพื่อนๆวันนี้วันหยุด เอาขวดไปขายด้วย กะเดินไปแล้ววันนี้หิมะลงดู หิมะลง ขาว เมื่อไรจะ หิมะจะละลายไปสักทีความหนาว มิกะลินตูตุเลเสือรสกะ ดูขยะนะคะ เต็มมาสองอาทิตย์แล้วนะคะ รถขยะไม่มาเก็บ ไม่รู้เขาประสานงานกันยังไง รถขยะไม่มาเก็บนะคะ เต็ม เต็มสองอาทิตย์แล้วอะ เต็มเลย เดี๋ยวจะพาไปดู ดู ไม่รู้เขาทำงานกันยังไงนะคะ คนที่ประสานงานอะ
Lin, tosi paljon lintuja pieniä.
ลินตูตุเลเชื่อมา ดูนกมากินอะดูนะคะ มิกะโมโหมากเลย
Kato, tuommoinen pahvilaatikkokin tossa noin.
มิกะเอารถไปไปซ่อมแล้วนะคะ ที่ ที่โดนคุณตาขูดนะคะ ขับถอยชนอ่ะ มิกะเอารถไปซ่อมแล้ว ตอนที่เอารถไปซ่อมอ่ะก็คือเอา เรานะคะ ก็ได้รถจากที่ เขาซ่อมนั่นแหละ มาขับประมาณสองสามวัน ประกันจ่าย เปื้อน ลบสามวันนี้ลบสาม วันนี้ไฟที่บ้านนะคะเขาตัด ตัดประมาณสี่ชั่วโมงหมิวเรียนเมื่อเช้าเรียนทั้งแบบ มืดเลย <laughs> วันนี้ วันนี้เรียนเกี่ยวกับสัตโตโฮยโตก็คือเหมือนแบบ คนตายนะดูแลก่อนตายแล้วก็ การห่อศพเป็นยังไงทำยังไงบ้างอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะสอน วันนี้จะไปอีเกียจ้า หนาวไหม
ไม่นะ
<laughs> ไม่หนาว <laughs> ลบสาม ลบสาม ลบสามเป็น Valentine's Day นะคะมิวก็หยุดเนาะเมื่อวานก็หยุดวันนี้ก็หยุดนะคะ ก็จะไปหาอะไรกินที่อีเกียนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะไปซื้อของที่ market ด้วยนะคะ ซื้อพวกอาหารพวกอะไรเงี้ยนะคะมาพรุ่งนี้เข้ากะเช้าจ้าโทรไปหาแม่ เมา <laughs> ก็เลยคุยกับน้องสะใภ้ว่าเออสงสัยวันนี้เป็น Valentine Day มั้งเขาก็เลยไปจัดสักหน่อยอะไรเงี้ยนะ <laughs> โทรไปหาพ่อ ก็ไม่รับ โทรไปเบอร์แม่ก็ไม่รับสักพักหนึ่งพ่อแกแกรับนะคะ ก็บอกว่าเออแม่มึงเมาแล้วไม่ได้รับเลย อะไรเงี้ยเออ สงสัยก็เลยหยอก กันว่าสงสัย วันวาเลนไทน์ก็เลยไปไปเมา เพื่อนๆค่ะเมื่อวันก่อนน้องหมิวนะคะซวยมากเลยดู ไปชนเก้าอี้นะคะ แตกนะคะ นี่ยังเป็นรอยอยู่เลยนะ ชนเก้าอี้ ชนขอบเก้าอี้นะ พอชนเสร็จปุ๊บกำลังจะกินจะกินสปาเกตตี้ <laughs> ไปเทเกลือ ไปเทเกลือ คิดว่าจะโรยแค่นิดเดียวแหม หกมาเกือบครึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูเนาะวิดีโอนะคะ โคตรซวยเลย โมโหหิวมากเลย ไม่ได้กินเลยนะคะ ไปทำงานก็ไม่ได้กินอะไรเลย โคตรโมโหหมดอารมณ์หมดอารมณ์กินเลยนะคะ วันนั้น โคตรโมโหนะคะ กะว่าจะนั่งกินอร่อยๆก่อนไปทำงาน แหม ตั้งแต่เช้าเลย ถึงแล้วอีเกียนะคะ มิกะจะไปล้างมือก่อน เพิ่งไปเติมน้ำมันมา น้ำมันรถ ปีกว่าแล้วมั้ง ไม่ได้มา อีเกียนะคะ แต่มิกะมาคนเดียว แต่หมิวไม่ไม่ได้มานานมากแล้วจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าครั้งสุดท้ายตอนไหน เอาอันนี้ไหม มาเกีย มาแล้ว มิกะกิน หนึ่งยูโรเหรอ
หกหกสิบเก้าเซนต์
อ่ะ slowly หนาวมาก
Nee.
<laughs> ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปโกซิตี้ โกซิตี้ คันมือยิกๆเลย เงินเงินออก เงินพิเศษออกพรุ่งนี้ ไปลิหาเกาป่าไหม ไม่รู้ มิกะปวดหัว ฮะ Sitten ei.
Sitä voi käydä.
Jos sitten ei tarvitse mennä. Mene K-City. K-City. มาซื้อของ มิกะปวดขี้ ฮะ สิบหกเหรอ เดินช้อปปิ้งไม่สนุกเลย ตอนนี้นะคะก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรากำลังจะไปลิดลีนะคะ แล้วก็จะไปลิหาเก้าป่าด้วยจะไปร้านขายเนื้อนะคะ ก็แล้วก็จะกลับบ้านเลย กลับบ้าน เมื่อกี้หมดไปประมาณสี่สิบกว่ายูโรนะ ก็เอาขวดที่มาคืนเขาด้วยก็ลดไปสามยูโรกว่า ก็ประมาณนั้น มิกะปวดท้องด้วย ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินดูชิลๆเลย เดินแบบซื้อแบบเร่งรีบนะคะ แล้วก็จะไปลิดลีต่อเอาขนมจีน ซื้อของเสร็จแล้วลิดลีนะคะ วันนี้ วันนี้เมียเปนะคะ สายเป <laughs> เปอาหารเงินเดือนออก <laughs> ของเต็มเลย ไม่เนโกนันตาลีแต่เอ
Naantali.
หมูสับเหรอ Tämä.
Ja se on musta vai?
Joo. Tuolla on liian iso.
Sitten se voi niin. Se tota, leikkaa siitä se tekee monta kertaa.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะกำลังเดินทางกลับบ้านจ้าก็ช้อปปิ้งนะคะหมดไปทั้งหมดเลยทั้งที่ซื้อของเติมน้ำมันเติมอะไรนะคะวันนี้หมดไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้ายูโรนะคะก็กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไปให้นะคะว่าเท่าไหร่เนาะก็ใช้จ่ายซื้อกับคงกับข้าวอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เติมน้ำมันน้ำมันส่วนมากก็จะหมดไปกับค่าของกิน <laughs> ของกินวันนี้นะจ๊ะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆเดือนออกนะคะก็มาช้อปปิ้งของเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมส่งส่งไปให้แม่เมื่อเช้าตอนแรกว่าจะให้เลยโทรไปเกมเมาไงก็เลยเออยังไม่ได้คุยนะคะ ยังไม่ได้คุย ส่วนมากมิวจะให้ทุกสิ้นเดือนกับตอนช่วงกลางเดือนนะคะเผื่อแกขาดเหลืออะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ได้ขาดเหลือหรอกเพราะว่าน้องมันก็ส่งให้ด้วยอะไรเงี้ยใช้จ่ายทางบ้านนะคะ ส่งน้องชายไปทำงานเนาะสองคนก็ให้พ่อให้แม่นะคะก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้เยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะนี่ก็คือของที่ได้มา นี่ จะบอกว่าอันนี้เป็นโหระพานะคะเขาหมิวเราไปถามว่าเออมีโหระพาไหมเขาบอกว่าโหระพามันไม่มีแต่มีอันเนี้ยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าเธอชิมได้นะชิมได้นะหมิวก็เลยเออเอามาชิมดูนะคะ นี่ หอมหอมเหมือนโหระพาเลยนะคะแล้วก็หมิวเอามาชิมนะคะรสชาติโหระพาเลยหมิวก็เลยเอามาหมิวว่าจะแกงฟักทองใส่ไก่นะคะ มันทดแทนได้ก็เลยเออเอามาใส่ <laughs> นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ ชื่อนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ย อันนี้เลยอันนี้เลย แต่ที่จริงอ่ะมันจะมีอีกแบบนึงนะแต่เขาบอกว่ามัน มันไม่มีก็เลยมีแบบนี้เอามาทดแทนได้รสชาติเหมือนโหระพา ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นกะเพรากะเพราแบบบ้านเขานะคะก็เอามา ไปได้ผักชีลาวมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อหมูต่างๆนานานะคะ ก็ประมาณนี้เลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้านว่าหลังบ้านหิมะเยอะมาก เป็นไง หิมะถล่มตกมาเมื่อคืนนะคะแล้วก็ตอนเช้าเยอะมากเลยเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนู่น นี่ เมื่อวานมันละลายแล้วเมื่อคืนตกมาอีกแล้วก็ลมแรงด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะคะหนึ่งวันวันหยุดนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ลิ้นวัวนะคะซื้อมา ลองทำครั้งแรกนะแต่มันยากไอตอนที่ลอกเอาหนังมันนะคะออกนะคะ อืม ไม่ต้องเอาสุกมากนะอันนี้ก็คือ เริ่มได้แล้วนะคะ เอามาจี้ในกระทะเลย แต่ยังไม่ได้ตำน้ำจิ้ม
Five seven เซเว่นอีเลฟเว่น
ดูคะแนนไปเจ้า
เร็วตามเป้าหนึ่งคนไหม